พี่ไม่เคยโดนกระทืบเลย
ไม่เคยไม่เคยโดนคนอื่นกระทำแต่
ไม่ต้องไม่ต้องรอเราล้มเอง คนที่จะทำพี่ได้คือคนที่ต้องเฮี้ยมมากจริงๆนะ
ก็เลยจะเข้ามาแล้วแบบเออปล่อยแม่งไปเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่งก็ตายด้วยตัวเอง
คือคนจะตีกันนึกออกมามันต้องแบบมึงว่าไงเฮ้ยมึงยังไงอันนี้เขาไม่มีแรงจะต่อสู้ไง
จริง จริงๆแล้วกูไปมาหลายรายการแล้วนะกูก็เล่าเกือบหมดแล้วนะแล้วเรื่องแม่งไม่หมดสักทีวะ
เออ เออ
ทีเนี้ยมีอยู่ทีนึงกินกินที่บ้านรุ่นพี่
เออ
นานมาแล้วนะเราก็กินกินเสร็จปุ๊บอ่าเข้าไปเข้าไปฉี่เสร็จปุ๊บก็เดินออกมาอ้าวเจอเครื่องออกกำลังกายแอปสไลด์ไอ้เครื่องที่แม่ง ลงอย่างเงี้ยลงกิ้งๆอ่ะ
อ๋อเออเออเออไถ
เออ
ให้มันมีกล้ามท้องเออเออ
ให้มีกล้ามท้องแล้วแบบคือทำเหมือนเหมือนขายของออนไลน์อ่ะเอ้ยเหมือนแบบ
เออ เออเอออะไรวะตอนนั้นโอ้มันดีมากๆเลยค่ะอย่างเงี้ย
แต่เสือกไม่ได้เรียนรู้ว่ามันเล่นยังไง
เออ
ปกติมันต้องคุกเข่าใช่ไหม
เออ
กูลงจากข้างบน แล้วลงเว้ยป้าคางแตกคางแตกไปโรงพยาบาลจ้า
แล้วในร่างกายอ่ะพอมีแอลกอฮอล์เลือดแม่งพุ่งแบบ
สูบฉีด ไปถึงบุรุษพยาบาลยังเย็บไม่ได้
เออ
นั่งรอก่อนสูบฉีดเกินไปก็นั่งรอแป๊บหนึ่งก็ก็
เออ
เย็บเสร็จก็โอเค
เออ
กลับไปห้องรุ่นพี่แดกต่อแดกต่อ
หลังจากเย็บแผลเหรอ
ใช่หลังจากแผลก็ความสนุกมันยังอยู่อ่ะ
เพราะว่ามันออกสตาร์ทไปแล้ว
มัน non stop แต่มันควรจะหยุดปะวะ
มึงก็บอกตัวเองมึงอย่าบอกคนอื่นดิบาดเจ็บความบาดเจ็บของเราที่ที่ไม่ได้คนอื่นทำด้วยนะเราทำตัวเอง
กิน อยู่ด้วยกันเยอะมากวันนั้นร้องคาราโอเกะกันสนุกสนานเปิดประตูแบบเหมือนเป็นประตูห้องน้ำอ่ะประตูห้องซาวน่า
อืม อ่า
เป็นเป็นประตูกระจกเว้ย
เออ
แล้วลื่นแล้วลื่นแม่งบาดบาดเข้าตีนเหมือนหนังแบบฆาตกรรมอ่ะคือแดงฉานเลยเว้ยแม่งทุกคนก็ตกใจโอ้ยชิบหายแล้วพี่หนึ่ง อี ที ซี เดินมาปุ๊บอ้าวเหี้ยเป็นแผล แอลกอฮอล์ล้างแผลป๊าบ
เออ
ล้างเสร็จปุ๊บอ่าโอเคไม่เป็น
แดกต่อ
แดกต่อไม่เป็นไรหรอกมั้งผ่านไปอีกสามวันแผลติดเชื้อแผลติดเชื้อเฮียนอนโรงพยาบาลสามวัน
มันสกปรก
นิ้ว นิ้วแบบคือแบบบวมขึ้นมาเป็นไข้แล้วโหแต่ก็อันนั้นก็ถือว่า
ผ่านมาได้
หนักที่สุดแล้ว
ที่นอนโรงพยาบาล
ที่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 นอนโรงพยาบาลเพราะว่าปกติ
ซึ่งไม่ใช่ใครกระทืบด้วยเราทำตัวเราเอง
ไม่ใช่ เราเราแค่ลื่นล้มแล้ว กระจกบาด
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็คลิปอื่นดูตรงนี้เลยจ้า